ฮ่าวันนี้เล่นเกมอะไรดีนะ อุ้ยเล่นเกมนี้ดีกว่า Minecraft แท้น่าสนุกจังเลย เล่นกันเลยอู้หู อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่อง ฟีฟ่าแคทแนปโอเคนั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft อี พี สองนั่นเองเมื่อกี้ อี พี หนึ่งมันจะน้อยหน่อยวันนี้ อี พี สองจะยิ่งเยอะมากขึ้นครับแล้วผมมาติดเลยนะ นี่เลย อ๋อไอ้ใต้น้ำ อุ้ยแมมมอสสวัสดีค่ะแมมมอส <laughs> แมมมอสทำอะไร มอสทำไม แมมมอสทำไมแบบนี้ จัดการตัวอะไรอ่ะ จะจัดการตัวอะไรไอ้แมมมอสเนี่ย อุ้ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วถ้าเกิดเขาแล้วถ้าเกิดผมจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ล่ะ เซิร์ฟเวอร์ เฮ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ด้วยเซิร์ฟเวอร์ทั้งคู่ แล้วผมลองตีชาร์จมันมา อุ้ยจิบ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 ตายแล้วไม่สนแล้วไปดีกว่า ไอ้ดุนนั่น ไอ้จิงโจ้ ไอ้แค่กระรูบ้า นายทำอะไรฉัน หืมฉันถาม นายทำอะไรไอ้แค่กระรู ฉันจะฆ่านายกับ ฉันต่อไปแล้วตอนนี้ฉันจะให้อภัยอยู่
ใช่
แต่ครั้งต่อมา
ก็เลยเอามาแจก
ฉันจะ ไม่ให้อภัยแล้ว
เขาขึ้นไว้เมื่อเช้าไง
มิ
ยังลูกเหลือห้าบาทไง
ดาวไอ้มีดาวที่ไม่เกี่ยว เนี่ยแค่ก็รู้จะดีเลย
บอกให้ทำเสร็จแล้วอ่ะ
ของถูกหรือเปล่า
แต่เขาไม่ขึ้นไม่ขึ้นเลยขาเขาเนี่ยแต่ก็แล้วน่าจะถูกเลย เพราะมันแค่ เป็นไม่เป็นเป็นไม่เป็นแต่ขีดถูกแค่นั้นเองเหรอ
อืมบัตเตอร์ไฟเอาตัวอะไรดีกว่า
รู้ได้ไงว่าเป็นไม่เป็น
ง่ายๆ เขาเปิดดูแล้วไง
กอริลลา
ว่ารถใครทั้งสามคัน
ฮะ รถไอ้แม็กคันหนึ่ง กับ อีกคันไม่รู้รถหายเปล่า
กอริลลาตูดขอดูตูดหน่อยดิอะไร
อีกคันไม่รู้ใช่รถไอ้หายเปล่า
กอริลลากอริลลาก็ดูตูดหน่อย
หรือไม่ใช่อ่ะ
ไฟมันเวฟไม่ใช่เหรอ
ฟีโน่เขาไม่รู้รถใครเหมือนกัน
จะลองเฮียอะไรเนี่ยแข่งกรูลองเฮียอะไรนะ เฮ้ยสลิปปี้เอาแต่เดิม อ๋อ ใช่นี่ตัวอะไร อ๋อไอ้นี่ผึ่งปากเป็ด ผึ่งปากเป็ดให้มันอยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำ
ใครกินแบรนด์ไว้แล้วไม่ทิ้ง อย่าบอกนะของเมื่อเช้าที่เธอกินไว้อะ
ไม่ใช่ หนูไม่รู้อะ
ได้ได้ไง
หนูจำได้หนูทิ้ง
ทิ้งได้ไง ทิ้งก็ต้องอยู่ถังขยะสิ
ใช่ แบร์กับไอ้นี่ตัวสองตัวนี้เป็นเพื่อนกัน <laughs> อืม ปอดแล้วก็เรียกว่าไอ้ไอ้แล้วก็เรียก มันจะจัดการใครบ้าง ตอนนี้ ระหว่างคน ไปแล้วก็เรียกเข้ามา ให้มันจัดการคิงก็รู้อ่ะ <laughs> การทุกคนไม่มี เดี๋ยวผมจะลองสปอนไอ้นี่ให้มันอยู่ใกล้ๆกับไอ้กอริลลา มา เฮ้ยกอริลลาสปอนกล้วย
ตัวเอง เซ็นการบ้านลูกแล้วเหรอ
เออ
สับอ่ะ
เออสับไม่รู้ว่าก็เห็นมีเส้นอยู่แล้วไม่เห็นมี ครูเขาอะไรตรงไหนเลยอ่ะ
สับอะมันต้องเซ็นอยู่แล้วทุกห้าคำตัวเอง
ก็บอกว่าครูเขาก็ไม่เซ็นมา มันอาจจะเป็นอันอย่างที่ตัวเองบอกกับลูกเมื่อวานหรือเปล่า
คืออะไร
ว่าครูเขาเซ็นผิดอ่ะ
ตัวเองไม่เข้าใจนะเนี่ย
นี่ไม่เข้าใจเขาไม่เคยเซ็นรวมเลยนะ
ก็ทุกครั้งเซ็นทุกห้าคำเราต้องเซ็นไปก่อนครูเขา ใช่ไหมพี่ซ่า
ฮะ
เราก็ต้องเซ็นไปก่อนครูเขาสิ
อ่าฮะ
อะไรของพ่อวะ อืม
อ่ะ เดี๋ยวผมจะลอง เออตามหานี่ว่าชุดเกราะมันเพิ่มหรือเปล่า ชุดเกราะเฮ้ยชุดเกราะเพิ่ม เฮ้ย เฮ้ยชุดเกราะเพิ่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็ได้ สัก ก็ได้ นี่ภาษาก็ได้ แต่ว่าไอ้นี่ก็ ฮอกก็ได้ฮอกก็ได้ทั้งนั้นเลย น่าฉันสิฉันเป็นฮอกก็ได้ ฉันเป็นจระเข้เฮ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 ้ คือพูดรู้เลย เอาผิดอันนี้ว่า จระเข้ อืม จะแฟน จะขอใส่หัว จระเข้ จระเข้ ขาก็จระเข้ ไอ้นี่ก็จระเข้จระเข้ทั้งนั้นเลย ก็ป่านเพิ่ม เฮ้ย สีบ้าสเต็ก มีม้าลายทำไมไม่แต่งม้าลายวะ เนี่ย นี่ไงซีบ้าด้วย ทำไมมันมีแต่แมว หืมหืมพูด พูด พูดอะไรนักหนาฮะฮะฮะ เฮ้ยดับสเต็ก มันมีดาบมันยุ่งวะ ไปดาบจระเข้ปะ
ทำไมพ่อถึงไม่รู้ไม่รู้พ่อสอบหึ
บัตเตอร์ไฟ
สอบก็ต้องเซ็นก่อนอยู่แล้วถูกปะ
ถูกต้อง
แม่ต้องเซ็นไปก่อนทุกครั้งอยู่แล้วแล้วพี่ฟ้าถึงไปเซ็นกับครู
อ่ะฮะ
อืม
เฮ้ยเอ้ยตัวอะไร
จะไม่เซ็นอย่างเดียว
ไฟเฟ
อ่ะห้องสอบเก็บแก้วน้ำห้องสอบ
เฮ้ยช้างช้างช้าง เฮ้ยช้าง เฮ้ยฉลาม ฉลาม
แล้วแม่จะถามเรื่องดินน้ำมัน ไอ้นี่แผ่นดินน้ำมันเอาไปสองแผ่นเลยเปล่า
ฮะ
เนี่ยแผ่นเนี้ยเอาไปอีกหรือเปล่า
เอาไปเอาไปพูดผิด เฮ้ยช้างจะแก <laughs> ทำไมฉันก็ว่า ว่า แม่ทำไมคำศัพท์วันนี้ง่ายจังวะ
อืม
B C U P C U P C U P K N I F K N I F E S P O O M F O R K B E D C U P C U P ครับถ้วยแก้ว ต่อไปเขาว่าอะไร
จะไปรู้เหรอ
เฮ้ย K N I F E คำว่าอะไรคำที่สอง K N I F E ฮะ
ขาย
อะไร
ขายป่ะ
ฮะ ขายโอ้ย K N I F E นะ
อืม
C U P ครับถ้วยแก้วต่อไปว่าอะไร
ไหน
เฮ้ย ตัวอะไร K N I F E ไน มีด
สปูน
ฮะ คำอ่านที่แปลว่าอะไร
ไฟซ่อมมา ช้อน
P R O O M
S
P R O O S
P R O N อะไรวะ
อะไรนะ
สปูน
สปูนช้อน
อืม
เฮ้ย <laughs> จะเรียกเฟซในตัวใหม่ อี
สปูน
ท่องไปแล้ว
ยัง
ที่แปลว่าอะไร
ช้อนแหละ
ท่องไปแล้ว
ยังเอาท่องใหม่อีกรอบนึง
P R O O S
P R O F อะไร
P R O O S
มีเงาะอีกเมื่อไหร่อ่ะ
กระฮูนช้อน
สามโลเหมือนเดิมแหละซื้อมากิน เออ สามโลสี่โลเอามาเหอะได้หมดแหละ จ้ะ อืม โอเค S P O O N นะฟีฟ่า
อะไร
สพูนอะ
ชื่อแปลว่าอะไร S อะไร
S P S P O O N S P อะไร P O อะไรของเธอ
S P O O M สพูน
อืม
ช้อน
ฟอก
ฮะ
ฟอก
ที่แปลว่าอะไร
ซ่อม เร็ว
อะไรอะจำไม่ได้
มานี่เลยแม่จะอ่านไลน์แม่ไม่เอก ไม่เอกโดนตบหัวเหรอ ครูนฤทธิ์วิชาสังคม
ใช่
เพราะอะไร เพราะอะไรไม่เอกถึงโดนตบหัว เขาทำความผิดมากเลยเหรอ
ฮึม
หึ
แค่ไหว้พระ
แล้วเป็นไง
แค่ไหว้แบบไหว้อะไหว้อะคือส่งของรับของอะ
อืมแล้วไง
แล้วคุณนาดีเขาก็ตบหัว
ตบหัวใครนะ
โอ้โหหลายคนเลย
หนูโดนกับเขาหรือเปล่าล่ะ
โดน
เขาว่าไงล่ะ เขาพูดว่าอะไร
ก็พูดดุๆอ่ะดุๆก็ตบหัวเขาใช้สมุดตบหัว
แล้วเขาตบหัวยังไง อ๋อเหรอ
หนูก็เห็นแม่เอกตัวตบหัวแม่เอกตัวตบหัวอย่างแรงเลย
เออเขาใช้มือหรือใช้สมุด
ใช้สมุดดิ
อ่ะแล้วใช้หนูอ่ะขอหนูอ่ะใช้โดนอะไร
ไม่ได้โดน
อ่ะเมื่อกี้พูดมาโดน
พูดผิด
จะพูดผิดยังไง
แล้วมีใครโดนนะ
หลายคน
ไปแล้ว
บางคนก็โดนบางคนก็ไม่โดน เฉพาะคนที่
เมื่อกี้หนูพูดว่าหนูโดน
พูดผิด
เอ้า ฟอ
F O R K fork ส้อม
เบส
B E D bed ห้องนอน
ถอดรื้อลงมาดูให้ตัวเอง
ฉันต้องฆ่าพี่ก่อน ถ้าเป็นคนแบบนี้ ทุกคน มาฆ่าไอ้นี่กัน ไอ้นี่จะดีนะ ไว้ตายก่อนใครไว้ตายเลยตายเลยไว้แบบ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  ทำไมผม หืม หืม
ก็ว่าเป็นที่กล่อง
ว่าน่าจะเป็นที่กล่อง ไม่น่าจะเกี่ยวกับเลือดนะ ไม่รู้จะออกยังไงวะ
บังคับที่นี่ไว้อย่างคุณบัสอะ บังคับที่นี่ที่นั่น ที่นั่นที่นะเอกแบบ
ไม่กล้าพิมพ์หรอก
ใคร
เพราะต้องแชทไปคุยส่วนตัว
ครูคะไม่ เจอเกมนี้ที่สอนวิชาสังคมหน่อยค่ะ อยากทราบว่ารายละเอียดในความผิด มากแค่ไหน
เอาไปอ่านอ่ะ
ท่านต้องตบหัวน้องคน น้องหล่นสวมหัวทางโรงเรียนไม่มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเหรอคะ ไม่มีการแจ้งครูประจำวิชาเลยเหรอ
ใครโดน
ไม่เอก
ไม่
ไม่ไม่ใครเป็นคนโดน
มีการ
โดนไม่เอกตบอ่ะ
แจ้งครูประจำวิชาว่า
ไม่ใช่ไม้เอกโดนครูตบ
น้องเป็นสมาธิสั้น
อ๋อไม่เอกโดนครูตบ
ครูต้องใช้ความรุนแรงเพื่อแก้ปัญหา
อืม
ทำไมไม่เอกถึงโดนครูตบอ่ะ
ถ้าเด็กเรียนไม่รู้เรื่อง
ก็ที่พี่ฟ้าพูดไงว่าทำท่าผิดไม่เตียง
ต้องหาวิธีที่จะสอนเด็กให้เข้าใจ
ทำท่าอะไรผิด
ท่าอะไรรับไหว้อะไรอ่ะ
เด็กคือ การแก้ปัญหาที่ถูกต้องของครู ถ้าวันนี้แม่ไม่ ถ้าวันนี้แม่ไม่ ได้ ดูเฟซพรุ่งนี้แม่จะ พรุ่งนี้แม่จะไปหา บอ
ครูอะไรตบ
ปอครูระลึกที่ห้องผอ
ครูประจำชั้นน่ะนะ
หรือจะไปคุยกันที่เขตพื้นที่การศึกษาก็ได้นะคะ
เออ ถอดออกยังไงวะ งงว่าตอนที่ใส่ใส่ไปยังไงวะเนี่ยงงว่ะ ทำไมมีตอนเอาออกเอาออกไม่ได้ มีแต่ฝุ่นเต็มเลยอะ
เข้าไปมันจะไม่มีที่ ฟีฟ่าอย่าทำอะไรกับโทรศัพท์แม่นะ
หรอ เป็ดถึงยังอ่ะ กล่องแม่มันถอดได้ไหมน่ะกล่องโทรทัศน์อ่ะ ขอโทษ มัน มันเปิดไม่ได้ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นที่กล่องเป็นที่อะไรก็เลยยืมกล่องมาลองหน่อย
วันนี้ก็จบแล้วแค่นี้นะครับ อี พี สาม อี พี นี้ครับ บ๊ายบาย